นะคะ อากาศแพร่เมืองแพร่ดีมากเลยค่ะนะคะมาจากบางแสนนะคะบางแสนร้อนนะคะ นะคะจะเป็นมาจากสมาคมนะคะมาจากหน่วยงานภาครัฐนะคะก็สามารถให้ข้อมูลนะคะกับทีมผู้วิจัยได้นะคะแล้ววันนี้นะคะอาจารย์สรัญญาก็มีด้วยนะคะให้ข้อมูลในโครงการนะคะท่านศาสตราจารย์ดรสุมาลีวงศ์วิทิตนะคะจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะนะคะท่านที่สองใช่ไหมคะของประเทศไทยนะคะไม่ใช่เหรอคะอาจารย์อ๋อของมหาวิทยาลัยบุรพของมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะนะ ก็ให้ที่ยากนะคะก็จะทำให้เป็นเรื่องง่ายนะคะที่ทุกท่านสามารถที่จะเข้าใจได้ นะคะเพราะว่ากฎหมายนั้นเกี่ยวข้องกับหัวข้อในวันนี้นะ
ค่ะปรบมือด้วยนะคะ ศาสตราจารย์ดรสรัญญาเลิศพุทธรักษ์มากนะคะลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญ
การมาในครั้งนี้ของ กระผมและก็ของมหาวิทยาลัยบูรพานั้น มีที่มา จะกล่าวถึงสั้นๆเล็กน้อยนะครับประเมินผลการทำงานของกสทช ของสำนักงานกสทชและของเลขาธิการกสทช นะครับ เพื่อติดตามและประเมินผลว่า กสทชหน่วยงานทั้งหลายเหล่านี้ได้ทำงานบริหารจัดการคลื่นความถี่ ไม่ว่าทางวิทยุโทรทัศน์หรือโทรคมนาคม เช่นด้านมือถือจะถูกนำไปเสนอให้กับกสทชซึ่งซึ่งบริหารจัดการนี่แหละ ว่าเขาบริหารจัดการแล้วเป็นยังไงประชาชนรับฟังรับชมอยู่ สะท้อนออกมาเป็นอย่างนี้ อะไรที่ดีก็ชมอะไรไม่ดีเขาจะได้แก้ไข นะครับอะไรที่ดีก็ทำให้มันดียิ่งขึ้นอะไรไม่ดีก็จะได้เอาไปแก้ไข ข้อมูลเหล่านี้ก็จะต้องถูกส่งต่อไปให้กับ สภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภาแล้วก็ เผยแพร่โดยทั่วไปเพราะฉะนั้นข้อมูลจริงเท่านั้นนะครับข้อมูลส่วนบุคคลจะไม่ไม่เกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านครับขอบพระคุณครับ
ค่ะโอกาสนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านไพโรจน์ โพธิสัยกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิ
ของกสทช สำนักงานกสทช และเลขาธิการกสทช ด้านสิทธิเสรีภาพของประชาชน และท่านที่ปรึกษาคณะกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานได้ได้ให้ความไว้วางใจกับวิทยาลัยพาณิชยศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพา ในการจัดทำการกสทช ด้านการส่งเสริมสิทธิเสรีภาพของประชาชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาพของประชาชน ซึ่งการรวบรวมข้อมูลจะประกอบด้วยการสัมภาษณ์เชิงลึก การเก็บแบบสอบถาม การประชุมในทุกภูมิภาค ประกอบด้วย ภาคเหนือ จังหวัดแพร่ ภาคกลาง ภาคจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในการปรับปรุงพัฒนาการปฏิบัติงานของกสทช.ให้เกิดประสิทธิ
รัฐธรรมนูญนอกจากจะเป็นการบอกว่ารัฐมีหน้าที่ต้องจัดตั้งกสทช.ขึ้นแล้ว รัฐธรรมนูญยังกำหนดสิทธิและหน้าที่ของปวงชนชาวไทยไว้เยอะเลยนะ อยู่ในหมวดสาม ซึ่งทีมงานเราก็สกัดออกมาเฉพาะในส่วนที่ คุ้มช่วยกันคิด ช่วยกันลงมือ แสดงความคิดเห็นของท่านออกมาดังๆในกรณีที่ท่านมีประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับการใช้ คลื่นความถี่ เกี่ยวกับการประกอบกิจการของสามกลุ่มนั้น ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวิทยุหรือทีวีหรือกลุ่มโทรคมนาคม ท่านมีประสบการณ์ตรงอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ วันนี้เราจะส่งเสียงออกมาดังๆว่า สิทธิของฉันถูกกระทบในเรื่องอะไรบ้าง ฉันได้สิทธิ์อะไร อย่างที่เขียนอยู่บนจอพรบประกอบกิจการสองฉบับก็คือหนึ่งฉบับด้านโทรคมนาคมอีกหนึ่งฉบับก็คือด้านกระจายเสียงกับโทรทัศน์ท่านที่เป็นผู้สื่อข่าวอยู่แล้วเป็นผู้ประกอบกิจการอยู่แล้วเข้าใจตรงนี้อยู่นะคะแต่ประชาชนหลายคนยังไม่รู้วันนี้เรามาเติมเต็มความรู้กันให้ท่านเห็นกฎหมายง่ายๆอย่างนี้ เอาใหม่นะคะ